พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ น้องครับขอถ่ายรูปกับ
เอาเลยครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ขอแนวนอนหน่อยนะครับ โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ให้ผมหน่อยครับ โอเคครับ
<laughs> สองคนสองคน น้องนาโนให้ให้น้องเป็น พ่อปู่สัญชัย
ผมขอถ่ายที่เดียวๆหน่อย
นางเอกใหม่ค่ะ ลูกสาวคนใหม่บอสโจค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่
จ้า ค่ะ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวขอขอหันมาด้านนี้หน่อยเพราะว่า
คุณแม่ถามหน่อย ตั้งแต่วันที่ออดิชั่นเสร็จ หนูมีความรู้สึกยังไงลูก
ก็ปัจจุบันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลย
เออ
แล้วก็
เออ
ตื่นเต้นค่ะที่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของพิธีการไหว้ครูคายอ้อค่ะ
เออ เออเออค่ะ
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มา
ค่ะ แล้ว หลังจากนี้ไปหนูก็จะพร้อม พร้อมเดินสาย
พร้อมค่ะ
อืม วันนี้เจอบอสโจหรือยังลูก
เจอเจอแล้วค่ะ เจอทั้งพ่อแล้วก็เจอทั้งแม่นุชด้วยค่ะ
อ๋อ เออ อืม ฝากน้องด้วยนะคะค่ะ เป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละค่ะพี่น้อง เต็มโตแล้วค่ะพี่น้อง น้องจะมาอยู่กับเฮาให้กำลังใจน้องค่ะโอเคลูก
อยู่บุรีรัมย์คูเมือง
แม่นแม่นค่ะ
อ๋อไปคูเมือง ตัวใหญ่ก็มีหมู่อยู่แถวคูเมืองอยู่
โอ้
แฮงบ่มีเวียกมีงานหยังตามแต่หมอลำอย่างเดียว กินกินกินไป
พ่อกินแล้วบอกค่ะ กินแล้วบอกค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอากินแต่กาแฟกัน เด็กเก่ากลับไปเจริญเติบโต คนใหม่เข้ามา เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่น่าเชื่อ คลิปออดิชั่นวิวเป็นล้านเพราะมันธรรมดาเด้
ปรากฏมามา
ล้านหลายช่องครับ
แม่ก็ได้นำ
แม่ก็ได้ล้านเดียว
คนคน บ่แม่บ่ได้ล้านดอกแม่ก็ได้ค่ะบ่บ่
ที่ที่ไหน
เป็นที่ที่ฮักแพงเขาเรียนเขาเรียกว่าอย่างวะจำชื่อสถาบันไม่ได้
บอดเพิ่นสิให้ไปอยู่วงหนึ่งหรือวงสองนี่ล่ะ
เป็นของรัฐบาลนี่แหละ
ก็ยังทันได้รู้คือกัน
บ่ทันได้ตัดสินใจค่ะเพิ่นเพิ่นกำลังอั่น
เด้ กำลังพิจารณา
เอาความเอาความเหมาะสมใช่ไหมหมายถึงเอาความเหมาะสมว่าน้องจะเหมาะสมอยู่วงไหนบ่ทันแบบอันนั้นเห็นไหมบ่ทันอั่นเขาบ่ทันวางอั่นโครงอิหยังมันบ่แม่ลูก
มันไผสิมาเป็นพระเอกผาแดงเพิ่นได้ตัวเลยยัง
วงหนึ่งยังไม่รู้เลยค่ะ
เย้
ถ้าเป็นเรื่องวงหนึ่งยังไม่รู้เลย
โอ้ยถ้าว่าเฒ่าก็สิไปสมัครอยู่ดอกนี่มันเฒ่าหลายโพดกายแล้ว
บรรยากาศค่ะไหว้ครูแม่เบิ่งแล้วโอ้แม่ให้นำคลิปอันที่แม่ถ่ายไหมอันที่ว่ากอดกอดแหมที่แล่นกอดลุงกับป้าพอเพิ่นสำเร็จบ่เพิ่นร้องเพลงลงอันนั้นอันไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งไห้นำอีกโอ๊ยกับหมู่อีกหมู่อะเออ
แม่น
<laughs> หมู่สองคนแม่ก็เลยเอาไปลงอันช็อต
เวลาฟ้อนงามไปเรียนฟ้อนอยู่ทางไหนมา
บ่ได้เรียนฟ้อนค่ะมันมักซื่อๆค่ะแล้วก็ย้อนว่าเบิ่งดู๋ๆมันก็จำได้มันก็เลยฟ้อนเป็น
เด้ อืมเอิ้นว่ามีความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษในการฟ้อนแต่บางคนนี่ขนาดเรียนปานใดก็ฟ้อนบ่ได้เด้
เพิ่นว่าอั่นออมแอมลูกออมอันที่ออมแอมเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นโพสต์อะเพิ่นว่าอั่นลูกสาวเด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลูกสาวแม่มาแล้วว่าซั่นบรรยากาศค่ะเด็กน้อย
แห้งแท้กาแฟยังไม่แห้งแท้
กาแฟเอ่อกาแฟบอสโจค่ะกาแฟกาแฟเสดิร์ดบอสโจค่ะ
ว่าตัว
สะเดิดอีหลี
เสดิร์ดอีหลี
นี่ก็ไปเสดือดแท้แล้วตัวนี้
แม่นค่ะของบอสโจค่ะ <laughs>
ยัง
อ๋อนี่มา มารอบนี้มากับ
มากับยาย
ยายเออยายกับย่า
อันนี้ย่าหรือยาย
ยาย
ย่า
เป็นยังไงค่ะ
เป็นเป็นไงครับมาเป็นนางเอกรู้สึกมีความกดดันยังไงไหมครับ
ความกดความกดดันยังยังไม่มี
ยังยังไม่
อ๋อเพราะยังไม่ยังไม่เปิดฤดูกาล
มันยังไม่ขึ้นมันมันใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเปิดฤดูกาลจะรู้ใช่ไหม
โอ้ยมามาแบบแบบนี้ได้ได้ดังเปรี้ยงปางเลยได้เนี่ยมา <laughs>
วันนี้มามาออกงานก่อนมาออกงาน
น่าจะขึ้นเวทีอยู่วันนี้เนี่ยขึ้นไหม
เดี๋ยวเขาเรียกว่า
ขึ้น เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี บอกหรอกว่าเราเป็นยังไงบ้าง
เออ <laughs> แต่ว่าที่ที่ลงคลิปไปไหมคะที่มาออดิชั่นไหมน้องไม่ได้ผลตอบรับแบบว่าคอมเมนต์แบบ
ดีดี
ดีเหมือนเลยค่ะ
มีแต่มีแต่คนย่อง
มีคนยองแล้วคนเล็กนี่ล่ะคนเล็กนี่ล่ะ
คนเล็ก
เอ้ย
ดังยังค่ะ
ยังไปไม่ถึงเหรอลูก <laughs> ยังไปไม่ถึง เดี๋ยวก็สวยน่ะ เดี๋ยวก็สวยใช่ไหมลูก น้องน้องแชมป์ไม่มาเลยวันเนี้ยกินกล้วยฉาบปะกล้วยฉาบ
ใช่ค่ะ กิน
อัน
หายถุงหายอยู่บ้านพ่อโจ
แมน
ถุงกล้วยฉาบหายอยู่บ้านพ่อโจ
<laughs> อุตส่าห์ให้เป็นทุงบุดอ่ะอ่า
ขึ้นรถมาเพิ่นงวกเพิ่นสิกินอีกวันนี้หาบ่พอ
ว่า เออ แม่ว่าอันเดี๋ยวถ้าเกิดแม่ว่าจะสั่งมื้อนี้ก็เลยทางสั่งบ่ทัน จะฝากไปให้ถ้าถ้ามาแม่แม่แม่ฮู้ว่ามันมาอยู่ไง วันนี้มันเพิ่นเฮ็ดบ่ทันฝนมันตก
ก็เลยปีนไลน์มาเนี่ยร่วมต่างๆกัน
ไปลูก หนูกินเสร็จหนูเข้าไปข้างในก็ได้ลูกไปนั่ง
ตกใจ แม่ค้านี่เก็บเก็บไว้ไหนนะคะ
เก็บได้เอาไว้ไว้นี่แหละเดี๋ยวมัน เอาที่กินไม่หมดหนูก็ทิ้งเลย
ออกมาเลยออกมาเลยผมสิได้ออกไป ออกมาจากนี่ใกล้ๆ